สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคยแล้วก็คลิป Pick a Card นะคะ ฉบับสั้นเนาะในหัวข้อคำถามที่ว่าเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ในวันนี้ตอนนี้ที่เรากำลังจะมาเปิดไพ่นะคะ ดูคำทำนายกันนะคะ มีการ์ดสี่ใบเป็นตัวเลือกของไพ่สี่กองนะคะ กองที่หนึ่งจะเริ่มจากซ้ายมือเค้กเสมอเลยคือฝั่งนี้ตัว A นะคะ นี่กองที่หนึ่ง กองที่สอง G กองที่สอง V กองที่สาม E นะคะ เลือกตัวอักษรที่รู้สึกว่า relate กับตัวเราหรือว่ารู้สึกชอบนะคะ หรือมองปุ๊บสายตาไปหยุดอยู่ที่ตัวอักษรนั้นให้เลือกตัวนั้นนะคะ A G V E เลือกได้เลยค่ะ ติ๊กตอก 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 เค้กเลือกเลยนะ งั้นเริ่มเลยกับเมื่อที่เลือกกองที่หนึ่งหรือคนที่เลือกตัว A นะคะ ขอดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาหน่อยนะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ มิถุนตุลกุมพฤษภกรกฎนะคะ มิถุนตุลกุมพฤษภกรกฎเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขานะคะ คราวนี้เค้กขอดูหน่อยว่าคนที่คุณนึกถึงถามถึงวันนี้เขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาค่อนข้างเครียดและคิดมากเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ ตัวคุณแล้วก็เขาแล้วก็สถานการณ์ที่ผ่านมา สถานการณ์ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นสถานการณ์ที่เขาไม่ว่างไม่เลือกคุณทำให้คุณน้อยใจทำให้คุณนอย มีความเงียบเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจ เขาไม่รู้ว่าเขาควรจะพูดหรือว่าทำยังไงเพื่อเพื่อให้คุณกลับมารู้สึกดีๆกับเขาเหมือนเดิม แต่เขาจะพยายามนะคะ ดังนั้นตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆเลย แล้วก็จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คุณและเขากลับมาอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่โอเค หรือพูดคุยกันได้แบบแบบเมื่อก่อน เหมือนตอนที่เหมือนกับ ถ้าจะบอกว่าเขาจะมาง้อขอคืนดีขอโอกาสหรือมาปรับความเข้าใจจะบอกแบบนั้นก็ได้นะคะ มากไปกว่านั้นคือตัวเขาก็คือมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ ในที่นี้เนี่ยบอกว่าเขารักคุณก็ได้นะคะ ด้วยไพ่ Six of Cups นะคะ คนคนนี้กับคุณน่าจะเป็น Soulmate กัน ดังนั้นความสัมพันธ์นี้มันจะยังไม่จบนะ และจะมีการสานต่อโดยคนที่ เข้ามากระทำ take action ทำนู่นนี่นั่น คนที่เริ่มก่อนน่ะคือเขานะคะ ประมาณนี้ดังนั้นใครที่เงียบๆกันหายไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมีการกลับมานะคะ มีการย้อนกลับมา มีการพูดคุยกันนั่นเองนะคะ แล้วก็จะเป็นไปในทางที่ดีด้วยนะคะ จะได้จะได้คุยกันอีกครั้ง ได้สานสัมพันธ์กันอีกครั้งประมาณนี้นะคะ อ่ะขออนุญาตไปต่อนะ ไปต่อกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สอง กองที่สองหรือคนที่เลือกตัว G นะคะ มา ขอดูลัคนาราศีนะคะ หรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาหน่อย คนที่เลือกกองที่สอง คุณหรือเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ มีน กรกฎ พิจิก แล้วก็กัน มีน กรกฎ พิจิก กันเป็นลัคนาราศีหรือว่าเป็นดาวจันทร์ของคุณหรือเขานะคะ คนที่เลือกกองนี้ คุณถามถึงใคร คุณถามถึงใคร คนคนนั้นน่ะเขาคิด หรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ ตามไพ่นะคะ ตัวเขาอะ ยัง พูดไงดี ที่ผ่านมาใช้คำว่าที่ผ่านมา เขาอะไม่พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณสักที ไม่ขอเป็นแฟน ไม่ ไม่ทำอะไรที่มันชัดเจนอะ คืออยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนพี่น้องเจ้านายคนรู้จักเป็นอะไรที่มันคลุมเครือเป็นเพื่อนพิเศษ หรือยังเป็นจุดที่ ที่เหมือนกับเป็น เป็นเพื่อนพิเศษก็เหมือนกับมากกว่าเพื่อนแหละ เราสนิทกันแหละ แต่ว่าไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วคุณกับเขาเป็นอะไรกัน คือสถานะมันยังเป็นอย่างนี้อยู่ คราวนี้ถามว่าตัวเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไง เขาอะค่ะ เป็นคนที่ใช้สมองมากกว่าหัวใจ ดังนั้นถ้าเขาจะตัดสินใจคบหาใครเป็นแฟน เขาจะใช้เหตุผลแบบ ร้อยแปดพันเก้าอ่ะ มานั่งคิดมานั่งทบทวนว่าเฮ้ย มันคุ้มไหมที่จะแลกสถานะพี่น้องกับคุณ ความหมายคือ คนเราเวลามันเปลี่ยนไปเป็นแฟนแล้วอ่ะ มันเปลี่ยนกลับมาเป็นเพื่อนได้ยาก กลับมาเป็นพี่น้องได้ยากอะนะคะ เขาก็เลยค่อนข้างจะ คิดทบทวนเยอะนะคะ ถามว่าตอนนี้เขาปิด ปิดหัวใจไหม เขาไม่ได้ปิดใจนะ แต่เขาภายใน สองสาม เดือนนี้อะไรเงี้ย เขาอาจจะยังอยากเป็นแค่เพื่อนพี่น้องเจ้านายลูกน้องอะไรเงี้ย ยังอยากเป็นแค่นี้ไปก่อน เพื่อรักษาความสัมพันธ์ไว้ก่อน เขายังไม่อยากรีบเร่งตัดสินใจอะไร เพราะอย่างที่บอกอะถ้ามัน take next next step แล้ว หรือว่าเปลี่ยนสถานะไปแล้ว มันเอากลับคืนมาไม่ได้อะค่ะ คนเราพอมันเป็นแฟนมันก็เลิกกันได้อะไรประมาณเนี้ย ใน ในความคิดเห็นเขาอะนะ เออ ดังนั้นตอนนี้เขาก็คิดแค่นี้ก่อน คือเขายังไม่ได้อยากให้ชิลๆไปก่อน ยังไม่ได้อยากจะให้แบบ ใช้ความรู้สึกมานำทางทุกอย่าง เขาอยากใช้เหตุและผลและหลักความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเขาจะยังไม่หายไปจากชีวิตคุณนะ จะยังมีการศึกษาดูใจดูนิสัยดูดูดูกันไปก่อนอะไรเงี้ยในแบบเพื่อนพี่น้องหรือเพื่อนพิเศษนี่แหละนะคะ ประมาณนี้ โอเค อ่ะไปต่อนะกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามหรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ มา กองที่สามขอดูลัคนา ราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหรือเขาหน่อยนะคะ กองที่สามเนี่ยพฤษภกันมังกรเน้นไปที่มังกรนะคะ เมษสิงห์กรกฎนะคะ พฤษภกันมังกร มีน จริงๆมีมังกรก็ต้องมีพิจิกนะ เออ ประมาณนี้นะคะ ไหนขอดูซิคนที่คุณนึกถึงถามถึงวันนี้เนี่ยเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนที่คุณนึกถึงถามถึงเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณ ตอนเนี้ยเค้กพูดตรงๆนะ ตอนเนี้ย เขาอะยังไม่ได้คิดที่จะกลับมาคุยนะ ถ้าเขาเงียบหายไป สถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ เขาก็จะยังไม่พัฒนาความชัดเจนอะไร อาจจะเพราะว่า เขาอะมีความสุขดีอยู่แล้วกับชีวิตโสด หรือว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนเนี้ย เขามีความสุขดีอยู่แล้ว ถ้าคุณมีความสงสัยว่าเฮ้ยแล้วเขามีคนอื่นหรือเปล่า นู่นนี่นั่น ไม่มีนะคะ ไม่ได้คุยกับคนอื่น ไม่ได้มีใคร เขาแฮปปี้กับตัวเอง อยู่กับตัวเอง อยู่กับงาน อยู่กับครอบครัวนะคะ บางคนน่ะ บางครั้งเขาคุยกับคุณ บางครั้งเขาก็เงียบ เขาก็ไม่ค่อยคุยอะไรเงี้ย เพราะว่าเขามีเรื่องอื่นที่สนใจ อาจจะสนใจหนังซีรีส์ สนใจอะไรที่มันเป็นกิจกรรมของเขาอะค่ะ ทำ activity ออกไปเที่ยวกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ย คือแต่เขาไม่ได้มีคนอื่น Lovers ก็กลับหัวเขาไม่ได้มีคนอื่นเลยนะคะ ดังนั้นน่ะเค้กแนะนำได้แค่ว่าคนที่เลือกกองเนี้ย คุณชิลๆไปดีกว่า เขา enjoy อะไร คุณก็คุยเรื่องที่เขา enjoy เรื่องหนัง เรื่องซีรีส์ เรื่องกิจกรรม เรื่องงานอะไรเงี้ย คุณก็หาเรื่องคุยกับเขาไปแค่นั้น อย่าเพิ่งไปคาดหวังนู่นนี่นั่น เอาให้มันสบายใจทั้งสองฝ่าย เพราะตอนนี้เขามีความสุขกับชีวิตเขามากๆ ยังไม่ได้อยากจะเพิ่มความทุกข์หรือว่าไปแบกรับความรู้สึกใคร ความหมายเค้กคือเขายังไม่ได้อยากมีแฟนนั่นเองนะคะ เขาแฮปปี้กับตอนนี้นะ หรือถ้าคุณมาถามถึงคนที่มีแฟนแล้วอ่ะ เขาจะไม่เลิกกับแฟนมาเลือกคุณนะ เพราะว่าเขาแฮปปี้ดีกับชีวิตเขาตอนนี้นะคะ โอเค อ่ะ ไปต่อนะ ไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองสุดท้ายหรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึง เพราะว่ามีเจ้าเด็ก เจ้าเด็กเหมียวนั่งเล่นของเล่นอยู่ข้างนะคะ มา คนที่เลือกกองสุดท้ายขอดูลัคนาราศีนะคะ หรือว่าดาวจันทร์ของ ตัวคุณหรือเขาหน่อย คนที่เลือกกองสุดท้ายเนี่ยต้องบอกก่อนว่าน่าจะมีมิถุนกันมีนสิงห์ มิถุนกันมีนสิงห์ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับระยะทางรักทางไกลรักออนไลน์คนต่างชาติต่างศาสนาได้ นะคะ โอเค ประมาณนี้ไหนดูซิคนที่คุณนึกถึงถามถึงเนี่ย เขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณคะในตอนนี้ คิดหรือรู้สึกยังไง อยากคุยด้วย คิดถึง ยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อนะคะ เขายังมีความรัก มีความสนใจ มี passion ต่อคุณอยู่ ดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดมากเลย แล้วก็อย่าไปจับผิด อย่าไประวัง ระแวด ระแวดระวัง ระแวง เออ อะไรกับเขาเยอะ เพราะยังไงอ่ะ คุณก็ยังเป็นคนที่ เขายังรัก ยังชอบ ยังสนใจอยู่ และ ลองดูได้นะคะ หนึ่งนาที หนึ่งชั่วโมง หนึ่งวัน หนึ่งสัปดาห์ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็จะ take action บางอย่าง อาจจะโทรมาคุย อาจจะพูดอะไรเพราะๆ หรืออาจจะแบบทำให้คุณแบบใจฟูได้ อะไรเงี้ย แต่เค้กเห็นน่ะ มูดคุณไม่ค่อยดี อารมณ์คุณแบบ อารมณ์คุณไม่ค่อยดีอะค่ะ อารมณ์คุณเหมือนกับ เหมือนคุณไปรู้ไปคิดมากหรือคิดระแวงอะไรของคุณไม่รู้ แล้วคุณก็ เหมือนสร้างกำแพงใจขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่เขาก็ปกติ ก่อนหน้านี้เคยคุยเคยดียังไงเขาก็ปกติกับคุณอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นก็ลองลองลด ลองทำความเข้าใจ กับตัวเองดูว่าทำไมฉันถึงคิดว่าเขาไม่ชอบฉันแล้ว ทำไมฉันถึงระแวงเขาขนาดนี้วะอะไรอย่างเงี้ย คือลองคุยกับตัวเองดู เพราะเท่าที่เห็นน่ะ เขาไม่ได้เปลี่ยนไปเลย เขายังอยากคุยกับคุณเหมือนเดิม เขายังมีความรู้สึกแบบชิลๆสบายๆ ยังแบบยังชอบคุณอยู่อะไรเงี้ย แล้วเขาก็ไม่ได้มองคุณไม่ดีด้วย นะคะ แต่ตัวคุณเองนั่นแหละที่อาจจะมีอะไรบางอย่างนะเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ที่มันทำให้คุณไม่สบายใจ ทำให้คุณกังวลและคิดมากนั่นเองนะคะ ก็ลองจัดการตัวเองดูนะคะ เพราะตัวเขาเองอ่ะเขาก็ไม่ได้จะไปหาใครนะ เขาก็เลือกคุณอยู่อะไรเงี้ย ตามไพ่คือเขาเลือกคุณเลยอ่ะ ไม่ได้เลือกคนอื่น นะคะ โอเค ประมาณนี้ ขอบคุณมากที่เข้ามาฟัง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ